เอสเกล็กเกร็ดน้อยค่ะคุณผู้ชม นะคะตอนนี้มาอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ คงคิดว่าจะมาเล่าเรื่องผ้าละสิโนนะคะ แต่เดิมพิพิธภัณฑ์ผ้านะคะอย่างที่เห็นด้านหลังตรงนี้นะคะ มันเป็นอาคารอาคารหนึ่งที่เราเรียกว่าหอรัษฎากรพิพัฒน์ นะคะ นะคะเป็นที่จัดเก็บภาษีในสมัยก่อนนะคะเพราะฉะนั้น จะมาเล่าเรื่องภาษีให้ฟัง นะคะอ่ะ เดินไปด้วยเล่าไปด้วย นะคะอ่ะภาษีนะคะเราสันนิษฐานว่าคำว่าภาษีเนี่ยมาจากภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะที่เราคุ้นเคยกันคำว่าบูซีนะคะบูซีแปลว่า ที่เก็บผลประโยชน์อะไรเงี้ยประมาณนี้นะคะความแปลประมาณนี้หรือแบบคนที่เก็บผลประโยชน์เพราะฉะนั้นภาษีในสมัยแรกๆอ่ะเราใช้มันใช้ได้สองความหมายนะคะแปลว่าค่าธรรมเนียมก็ได้นะคะ อ่าค่าอะไรต่างๆเราก็เรียกภาษี นะคะหรือ ใช้ในความหมายว่า ความได้เปรียบก็ได้เช่น เขามีภาษีเหนือกว่าฉันอย่างเงี้ยนะคะคือเขาได้เปรียบมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะมีมีอะไรบางอย่างเหนือกว่าก็ได้ใช้แบบนั้นก็ได้นะคะ ทำใช้ได้ทั้งสองแบบ นะคะ ทีนี้ เรามีภาษีมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ เท่าที่สืบความไปได้หลักฐานที่มันเก่ามากๆเนี่ยนะคะ เอาสมัยสุโขทัยดีกว่าเนอะเพราะมันมีตัวอักษรชัดเจนในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะศิลาจารึกเนี่ยก็บอกว่า เรามีคำว่าจักรอบ ในศิลาจารึกมีคำว่าจักรอบแล้วนั่นหมายความว่า ก่อนหน้านั้นนะเรามีการจัดเก็บภาษีมาแล้วก่อนสมัยสุโขทัยนะคะ จะกอบก็คือการเสียเงินค่าธรรมเนียมให้กับรัฐ นะคะแล้วรัฐ ก็จะตอบแทนเป็นผลประโยชน์อื่นกลับมาเช่นสาธารณูปโภคต่างๆถนนหนทางอะไรอย่างนี้นะคะ รวมถึงในสมัยสุโขทัยเรายังมีอีกคำหนึ่งคำว่าด่านขนอม นะคะ จะขนสินค้าไปไหนต้องผ่านด่านขนอมนั่นคือภาษีศุลกากรยุคแรกเลยนะ ของเรานะคะเรามีด่านขนอมไปไว้จัดเก็บเงินแล้วนะ นะคะ ถัดมาเรื่อยๆในสมัยอยุธยาก็เริ่มมีการเสียสวย นะคะ อ่ะ เข้าใจใช่ไหมเสียส่วยนะคะ ก็คือ เราทำเราเสียภาษีโดยการใช้แรงงานคนไม่ได้เสียเป็นตัวเงินนะคะเข้าเข้าเดือนออกเดือน นะคะ คนที่เป็นเป็นไพร่เนี่ยเป็นประชาชนปกติเป็นไพร่เนี่ยก็เข้าเดือนออกเดือนก็คือไปทำงานให้หลวง นะคะหนึ่งเดือนแล้วก็กลับมาอยู่บ้านหนึ่งเดือนเข้าเดือนออกเดือนนะคะอันนี้เป็นการเหมือนเสียภาษีแต่ไม่ได้เสียเป็นตัวเงิน นะคะเสีย เป็นแรงงานให้กับรัฐ นะคะ ต่อมานะคะเราก็มีคำว่าภาษีร้อยชักสาม งงไหม ภาษีร้อยชักสามมาจากไหน นะคะก็เหมือนปกติทั่วไปเลยนะคะสมมุติว่าของเข้ามาร้อยชิ้นนะคะรัฐจะชักออกสามชิ้น นี่คือภาษีร้อยชักสามนะคะ ต่อมาคนคนที่เข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยที่เป็นต่างชาติก็จะต้อง ทำการผูกปี้ นะคะก็คือเหมือนเสียภาษีอย่างนี้แหละนะคะปัจจุบันมันก็คือวีซ่าใช่ไหมเราเข้าธรรมเนียมเราก็คือจะไปไหนก็เสียค่าวีซ่าถ้าประเทศนั้นไม่ได้ฟรีวีซ่านะมันก็คือวีซ่านั่นแหละไปอยู่ในดินแดนเขานะคะก็เสียค่าธรรมเนียมอีกแบบหนึ่ง นะคะปัจจุบันเราก็เห็นเรามีภาษีต่างๆเยอะแยะมากมาย นะคะที่เราต้องเสียในปัจจุบันนะคะนี่คือที่มาที่ไปนะของคำว่าภาษีแล้วทำไมเราถึงต้องเสียภาษี คำตอบก็คือง่ายๆนะคะรัฐที่มันถูกสร้างขึ้นมาแล้วมันเป็นแผ่นดินใช่ไหมนะคะเราไปอยู่ในแผ่นดินไหนนะคะเราก็เสียค่าให้เขาแล้วรัฐจะตอบแทนเรานะคะด้วย สาธารณูปโภคต่างๆนะคะหรือโครงการอะไรต่างๆที่รัฐบาลหรืออะไรเงี้ยเขาเป็นคนออกกำหนดมานะคะเช่นการสร้างถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือการแพทย์ที่มันสะดวกมากขึ้นนะคะมีความเจริญมากขึ้นมีเทคโนโลยีต่างๆมากขึ้นก็เอามาตอบแทนประชาชนอย่างเราที่เราต้องเสียภาษีนั่นเอง นะคะง่ายๆ นะจ๊ะ และนี่ก็คือ เอส เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับ อี พี นี้นะจ๊ะ เดี๋ยวไว้ดู อี พี อื่นนะคะว่าจะมาเล่าเรื่องอะไรอีกนะคะตอนนี้ไปก่อนแล้ว